สปาย where are you? <laughs> ติดพ่อติดแม่ขนาด ย้านแต่พ่อแม่หนีปะ มีเสียงบ่ได้ เอ้ย มีเสียงพ่อเสียงแม่ พ่อวอแพ่แว่มาเบิ่ง <laughs> เฝ้าพ่อ ติดแฮง อ่า เบิ่งติหมามันยังฮู้จักความ อยู่เป็นกินเป็นแท้ว่า อ้อนก็เก่ง เพิ่นก็ว่าเพิ่นใส่ใจเฮาเด้อนะ ให้ข้าวให้น้ำ บ่อนอยู่บ่อนกิน เพิ่นก็มาเฝ้า ย้านเฮาเหงาบ่ ฮะ มาเฝ้าแดดดี้มึง สปาย where are you? สปาย <laughs> เพิ่นเนี่ยเห็นอยู่ยังฮ้อง <laughs> เว้าเป็นคือคนนี่ ว้าย มามี โอ้ I'm here. You look at me, why you call me all the time สิวะ หือ สปาย where are you? <laughs> ฮู้เรื่องแต่เว้าบ่เป็นบ่ ฮู้เรื่องแต่เว้าบ่เป็น ดีแล้วที่เว้าบ่เป็น <laughs> แม่นบ่แดดดี้ เฮ้ย คันเว้าเป็นนี่แฮงเจ็บหัวแม่นบ่ โอ้ย <laughs> มาเฝ้าพ่อเก็บหมากเผ็ด โอ้ย โอ้ ตาแท้ว่า ฮู้เรื่อง ฮู้เรื่องหมด แต่ปากไม่เป็นแค่นั้นเอง